ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ในวันนี้นะคะถือเป็นการเปิดเทอมวันแรกนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนหน่วยประสบการณ์การเรียนรู้นะคะ ของโรงเรียนวัดหวันบุญของเรานะคะ สัปดาห์แรกเราก็จะเรียนเรื่องโรงเรียนและบุคคลในโรงเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็มีบุคคลในโรงเรียนที่สำคัญนะคะ มาแนะนำให้กับเด็กๆได้รู้จักกันนะคะ คนแรกนะคะก็คือ ท่านผอ.คองสิทธิ์กิ่งตะการสิทธิ์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหวันบุญนะคะ ท่านผอ.คองสิทธิ์เนี่ยมีหน้าที่เป็นหัวหน้าของคุณครูนะคะ ในการช่วยดูแลกำกับควบคุมคุณครูในการจัดการเรียนรู้นะคะ คนที่สองนะคะ นางสาวพระรัชนกมรพูดนะคะ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหวันบุญนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการนะคะ มีหน้าที่ช่วยผู้อำนวยการนะคะ ในการดูแลควบคุมติดตามคุณครูนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ อ่าคนที่สามนะคะ เป็นครูประจำชั้นของเด็กๆเองนะคะ ก็คือนางสาวพัชรามากโฉมนะคะ หรือว่าเรียกว่าคุณครูแอนก็ได้นะคะ ซึ่งก็คือคุณครูนั่นเองนะคะ คุณครูก็มีหน้าที่ในการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กๆนะคะ ซึ่งคุณครูเป็นคุณครูประจำชั้นอนุบาลสามทับหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูประจำชั้นของเด็กๆทุกคนเองนะคะ ต่อไปนะคะ นายนายวิชัยหงอุ่มนะคะ เป็นนักการพันโรงของโรงเรียนวัดหวันบุญนะคะ คุณลุงวิชัยหรือว่าคุณลุงจิตเนี่ยค่ะ มีหน้าที่ในการดูแลโรงเรียนนะคะ ดูแลความสะอาดของโรงเรียนนะคะ ให้มีความสะอาดเรียบร้อยนะคะ คนต่อไปนะคะ นายชาตรีผลทรัพย์เจริญนะคะ เป็นพ่อครัวโรงเรียนนะคะ คุณลุงชาตรีเนี่ยมีหน้าที่ในการทำอาหารให้กับเด็กๆได้รับประทานนะคะ ในเวลาที่เด็กมาโรงเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หน่วยประสบการณ์เรียนรู้ระดับชั้นอนุบาลสามนะคะ คุณครูก็ขอจบในเรื่องของบุคคลที่สำคัญในโรงเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ